สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุทุกคนนะจ๊ะกลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่ามื้อนี้เป็นหยัง Ammy คือยิ้มหน้าบานจังซี่ <laughs> มาบอกกันรู้นะจ๊ะอันความหวังค่ะย้อนอันอยากกินจ้ะ อันนี้ก็คืออันสั่งซื้อต้นมะฮุ่งค่ะมะฮุ่งสองต้น อันสั่งไว้ตั้งแต่สองเดือนที่แล้วจ้ะอันบอกให้พี่เข้าเจ้าตอนให้เนาะจ้ะ อัน เพิ่นก็เลยอันบอกว่าอันพร้อมแล้วน้อง Ammy สิส่งมาให้เพิ่นส่งมาตั้งแต่มื้อวันจันทร์จ้ะ Ammy ก็รอรอมื้อนี้ก็วันศุกร์จ้ะเป็นเวลาห้ามื้อนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาฮอดแล้วก็เลยอันสิพาพี่น้องมาเปิดรุ่นพร้อมกันจ้ะยังบ่ทันเปิดเด้อจ้ะ อันเดี๋ยวมาเปิดกันเนาะว่ามันสิเป็นจังไดสภาพดีบ่นะจ๊ะมาเบิ่งเนาะ เปิดกันเลยนะจ๊ะ ได้แล้วเนาะ เป็นจังไงเนาะรอลุ้นรอลุ้น <laughs> โอ้โห แทนแทนแทนอุ้ยอุ้ยเป็นจังไงเนาะมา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  โอ้โอ้โอ้มาเบิ่งจ้ะพี่น้องหามือเนาะจ้ะ มีอุปกรณ์การกระแทกจ้ะ เพิ่นก็ห่อมาให้ดีดีโอ้ยต้นบักฮุ่งข่อยมันก็เป็นตาอันสงสารแต่เนาะบัดนี้ อืมอืมอืม แทนแทนแทนเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆกันจ้า โอ้ย สีโซ่เบิ่งสักก่อนสีโซ่ดึงออกมาให้เบิ่งจ้าแวนแวนแวนต้นมะละกอจ้าเหี่ยวเหี่ยวโอ้มามันคือสันสั้นจังสีเนาะสีรอดให้หนูบ่เนาะอืม แตนแตนแตนต้นที่สองจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆอีกรอบเนาะ โซ่สักก่อน โอ้ย อันเพิ่นแถมอันบักซีดาให้พร้อมจ้าบักฝรั่งนะแม่จ้า ต้นหนึ่งค่ะ ว้าว อันนี้ต้นบักซีดาจ้าเห็นไหมจ้า มาทางนี้เนาะ โอ้ย แล้วก็ต้นตำลึงค่ะนี่ค่ะตำลึงสองยอดจ้าเดี๋ยว Ammy ก็จะลงดินนะคะ เนี่ยเก็บกล้อง เดี๋ยวชิมมาอันโซ่พี่น้องใกล้ๆเนาะจ้ะ พี่ค่ะได้แล้วค่ะต้นมะละกอสภาพก็เป็นแบบนี้นะคะแต่ก็ <laughs> นี่แม่จ้ะบักละกอตอนเนาะจ้ะ โอ้ย อีกต้นหนึ่งค่ะ <laughs> สิได้กินบ่เนาะคือต้นน้อยแต่เนาะแต่เพิ่นว่าอันมันสิออกลูกเร็วอยู่จ้ะเพราะว่าต้นตอนเดี๋ยวอันรอเบิ่งนะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าใดล่ะ อันจำวันที่ก็บ่ได้เด้อจ้ะ <laughs> เป็นวันศุกร์เดือนอันเดือนอีหยังก็เดือนสิงหาจ้ะยี่บ่แม่นยี่สิบเก้าแล้วบ่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วใกล้สิสิ้นเดือนแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเอมี่ก็อันได้อัน ซื้ออันนี้ไหมจ้ะ เขาเอิ้นว่าหยังกระถางจ้ะเบิ่งแหน่ <laughs> สูงส่ำเข่านี่เอามาไว้ปลูกเพราะว่าอันต้นหนึงนี่สิปลูกอันไว้ข้างนอกค่ะลองเบิ่งว่าสิรอดบ่คันหิมะตกหลายก็อาจจะบ่รอดก็เลยอันแบ่งต้นหนึงก็สิใส่นี่ยามอันหนาวก็สิยกเข้าบ้านมาไว้อันข้างล่างบ้านนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวต้นหนึงก็สิปลูกอันต้นน้อยๆนี่ว่าสิปลูกอันนอกบ้าน คันมันรอดก็ให้มันรอดอันต้นใหญ่เนาะจ้ะเนาะยามหนาวอัน ว่าปีหน้าสิได้กินบ่เนาะเดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันนะจ้ะ โอเคเดี๋ยวเอมี่กับตอนนี้ก็คงอันต้องไปเตรียมดินจ้ะเพราะว่าอันดินก็ซื้อไว้แล้วจ้ะ ซื้อมาไว้หลายมื้อแล้วจ้ะพาต้นมะฮุ่งนี่ <laughs> ตอนนี้ก็สิได้ผสมดินผสมอีหยังแล้วก็อันลงอันกระถางจ้ะเดี๋ยวอัน มาถาเบิ่งตอนอันมันเสร็จเนาะตอนเอมี่ปลูกแล้วเดี๋ยวเอมี่สิอันถ่ายให้เบิ่งอีกว่ามันอยู่ในสภาพใดแบบใดตอนไปลงดินแล้วเนาะจ้ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวเอมี่ขอตัวไปจัดการพวกนี้ก่อนนะจ้ะแล้วจังอันมาเบิ่งนำกันอีกรอบจ้ะสวัสดีจ้ะ